สวัสดีครับ เอ็ดดินโจจาก Gu Like Com ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำปลั๊กพ่วงอีกหนึ่งตัวฮะที่น่าใช้เลยแล้วผมเองก็ใช้อยู่ด้วยนะฮะในสตูดิโอของ Gu Like Com นั่นก็คือ ปลั๊กพ่วงของ PANASONIC นั่นเองฮะ PANASONIC นะครับเป็นแบบ สามปลั๊กนะครับแล้วก็มีสวิตช์สามตัวนะครับควบคุมแต่ละปลั๊กนะ ตัวนี้มาในรูปแบบกล่องกระดาษสวยงามนะฮะแข็งแรงสมราคาตัวนี้ไม่ได้ถูกนะฮะก็จะเป็นชุดปลั๊กสายไฟแล้วก็มีม่านนิรภัยมาให้ด้วยนะครับปิดเปิดได้อย่างอิสระนะครับตัวใครตัวมันสายยาวสามเมตรนะตัวกล่องนะฮะเป็นกล่องกระดาษแข็งสีน้ำเงินกับขาวนะครับจะมีช่องที่มองเห็นตัว ปลั๊กพ่วงเลยจากตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมี on off นะครับสามจุดนะครับ ปลั๊กนะครับมีม่านนิรภัยนะ PANASONIC นี่มั่นใจได้เลยนะครับในคุณภาพ total สิบหก แอมป์นะครับ max สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ Circuit Breaker นะตรงนี้ก็เขียนว่า Panasonic Extension Cord with Safety Shutter นะครับ and Breaker ก็คือแปลว่ามันมีม่านนิรภัยแล้วก็มีตัว Breaker ให้ด้วยนะฮะความยาวสายสามเมตรนะครับมีมอก ด้านข้างนะครับความปลอดภัยในการเชื่อมต่อเขาก็จะระบุไว้นะฮะถ้ากระแสเกิน สามพันห้าร้อย เนี่ยจะตัดอัตโนมัติเลยด้านหลังนะฮะก็จะบอกว่ามีสวิตช์นะครับสวิตช์นี่สามารถตัดกระแสไฟของอุปกรณ์ได้นะครับแยกอิสระตัวต่อตัวเลยของเราที่ซื้อมานี่ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับแต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะก็คือหนึ่งสวิตช์ นะครับก็คุมทั้งห้าตัวกดปิดทีนึงนี่คือดับดับหมดนะอ่ะเรามาแกะกล่องดูกัน ตรงนี้เรามีการถ่าย unbox ไปแล้วนะครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ แต่ยังไม่ได้ เอามาแกะ ดูอย่างจริงจังนะฮะนี่สายไฟนะให้มานี่ อย่างหนาเลยนะครับเส้นเกือบเท่านิ้วก้อยอ่ะตรงนี้ใช้สายไฟเบอร์อะไรเขาบอกไว้ไหมที่ตัวสายมีบอกนะฮะ ตรงนี้นะฮะเขาบอกว่าใช้สายขนาด หนึ่งจุดห้า นะครับ square mil หนึ่งจุดห้า square mil สามเส้นรองรับได้ถึง สามร้อยทับห้าร้อย นะครับสายตัวนี้ โอเคความยาวสามเมตร อ่ามาดูพระเอกของเรา ด้านหลังนะฮะด้านหลังเขาก็จะมี รูแขวนนะเจาะแขวนได้แขวนผนังได้นะครับสองให้สองรูวัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับด้านๆนะครับไม่ได้เงา นี่มี PANASONIC Manufacturer อยุธยา Company Limited Made in Thailand นะครับ Model Number WCHG สองแปดสามสามสี่ อยู่ตรงนี้ ด้านบนนะครับ ด้านหน้าก็จะมีโลโก้ Panasonic นะฮะ สวิตช์ที่หนึ่งฮะ on off สอง on off สาม on off นะครับ เบรกเกอร์อยู่ตรงนี้นะฮะ กรณีที่มันตัดนะครับก็กดได้ รีเซ็ตมัน มีม่านนะครับ ผมจะไม่แกะให้ดูนะ เดี๋ยวหมดประกัน อันนี้ใหม่ใหม่กริบเลย ขึ้นชื่ออยู่แล้ว Panasonic นะครับ เรื่องคุณภาพนะ ปลั๊กไฟทั้งหมดที่บ้านนี้ผมก็ใช้ของ Panasonic เช่นกันนะ แล้วก็นี่ก็ใบรับประกันนะครับ รับประกัน หนึ่ง ปี ก็ดูดีทีเดียวนะฮะกับตัว Panasonic ตัวนี้ผมใช้นะฮะกับ กับไฟสตูดิโอนะ เพราะว่ามันเปิดปิดได้ทีละดวง แล้วก็ ค่อนข้างจะ safety เลย ตัวนี้ผมสั่งออนไลน์มานะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ นี่เลย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ ตัว หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ คือเป็นปลั๊กไฟที่ไม่ได้ถูกเลย แต่ด้วยความที่มันเป็น Panasonic นะฮะ เราก็สามารถที่จะมั่นใจในคุณภาพของเขาได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะครับ อยากได้นะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรืออาจจะมีถูกแพงก็แล้วแต่ร้านนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ในคำอธิบายคลิปเพื่อนๆก็ตามไปตำกันได้เลยนะฮะ ขอบคุณที่ติดตาม Gu Like Com นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ